ป้องกันมะเร็งระยะหนึ่งไม่ให้ลุกลาม คือระยะหนึ่งมันยังไม่ลุกลาม มันไปลุกลามระยะสามระยะสี่ การพิชิตมะเร็งระยะระยะแรกๆคือหนึ่งเลย กินอาหารธรรมชาติอาหารสูตรเหรียญทองของผม กินถั่วธัญพืชให้เยอะ ถั่วเปลือกอ่อน ผักใบ ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีที่แป้งต่ำแต่โปรตีนสูง อย่างในโปรตีนพืชของผมเนี่ยแป้งศูนย์โปรตีนสูง กากใยสูง โปรตีนจากพืชกากใยและไขมันดี มัทฉะกาแฟดำออกกำลังกายนอนให้ดี เลี่ยงมลพิษ พี เอ็ม ใส่หน้ากากเครื่องฟอกอากาศต้องมีเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ต้องลดออกกำลังกายต้องออกทุกวัน วันละครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง ทั้งเวทและวิ่งและโยคะ สารพิษในร่างกายหยุดใส่เข้าไป ของทอด ปิ้งย่าง น้ำหวานทุกชนิด นมหวานทุกชนิด รับแดดเบาๆ แบบไม่ดมฝุ่น หาที่ที่มันฝุ่นน้อยๆ แล้วไปรับแดดนิดนึง ช่วงสักแปดโมงเนี่ยกำลังดี หลังจากนี้ไปไม่ดีแล้ว วิตามิน ดี สาม จำเป็นมากในเรื่องของมะเร็ง ดี สาม เค สอง ต้องกิน โอเมก้า สาม สู้มะเร็ง มัทฉะออร์แกนิกสู้มะเร็ง กาแฟดำสู้มะเร็งตับ ไม่ครีมไม่นมไม่น้ำตาล อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นมากๆ เอ็น เอ ซี เอ็น เอ ซี ใครอยากได้ความรู้เพิ่มพิมพ์ว่า เอ็น เอ ซี